ไปดูน้องหมากันที่เรารายงานกันไปเมื่อวานนี้ฮาจิโกะเมืองโคราชนะฮะกับเจ้าหมูแดงสุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่รอเจ้าของโดยที่น้องเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าของเนี่ยจากไปแล้ว ล่าสุดมีหนุ่มรายหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการแสดงเจตจำนงครับบอกว่าอยากจะนำเจ้าหมูแดงเนี่ยไปเลี้ยงดู แต่ก็ไม่วายครับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดราม่าขึ้นมาจนล่าสุดหนุ่มรายนี้เนี่ยมีการอัดคลิปออกมาตัดพ้อบอกแล้วว่าจะไม่รับเจ้าหมูแดงมาเลี้ยงแล้ว แต่จะเป็นคนกลางในการประสานหาบ้านให้กับเจ้าหมูแดงตัวนี้ครับ
จริงๆแล้วเราอ่ะไม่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 ได้ไปรับน้องเราก็ไม่ซีเรียสอะไรนะแม่เพราะเรารู้สึกว่าเราแค่อยากช่วยช่วยน้องหมาตัวหนึ่ง ให้คือไม่ต้องมาอาศัยหน้าเซเว่นอยู่ให้เขามีชีวิตใหม่
ชายคนนี้ครับชื่อว่านายกลยุทธ์นะฮะก็ออกมาไลฟ์เลยเหมือนลักษณะระบายความในใจนี่แหละ
เราก็ไม่ซีเรียสอะไรนะแม่เพราะเรารู้สึกว่าเราแค่อยากช่วย
บอกว่าหลังจากที่เขามีการประกาศใน Facebook นะว่าเดี๋ยวจะมีการรับเจ้าหมูแดงเนี่ยมาอยู่ด้วย
ช่วยน้องหมาตัวหนึ่ง ให้ คือไม่ต้องมาอาศัยหน้าเซเว่นอยู่ให้เขามีชีวิตใหม่
แต่กลับกลายเป็นว่ามีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์ครับบอกว่าชาวชุมชนตลาดย่าโมและคนที่ดูแลลุงกับหมูแดงก่อนที่คุณลุงจะเสียไปเนี่ยไม่อนุญาตนะฮะ
เราก็ไม่ซีเรียสอะไรนะแม่เพราะเรารู้สึกว่าเราแค่อยากช่วย
ถ้าไม่มีเจตนาดีจริงๆติดต่อด้วยนะครับถ้ามีเจตนาดีจริงๆเนี่ยติดต่อกลับมาก็มีการพูดคุยกัน
ช่วยน้องหมาตัวหนึ่ง ให้ คือไม่ต้องมาอาศัยหน้าเซเว่นอยู่ให้เขามีชีวิตใหม่
ทีนี้ต้องบอกว่าเจ้าหมูแดงตามที่รายงานกันไปเนี่ยหรือมีฉายาว่าฮาจิโกะเมืองโคราชก็เป็นสุนัขจรนะฮะที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่อำเภอเมืองนครราชสีมา
เราก็ไม่ซีเรียสอะไรนะแม่เพราะเรารู้สึกว่าเราแค่อยากช่วย
แล้วก็เป็นสุนัขเนี่ยที่ตามชายเร่ร่อนครับ
ช่วยน้องหมาตัวหนึ่ง
ก่อนที่ชายเร่ร่อนคนนั้นจะเสียชีวิตไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก็ทำให้เจ้าหมูแดงตัวนี้เนี่ยก็นอนรออยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเพราะเป็นจุดที่เคยมาพักกับชายเร่ร่อนคนนี้และจากคอมเมนต์นี้ครับก็เลยทำให้นายกลยุทธ์เนี่ยออกมาประกาศเลยว่ายกเลิกการไปรับตัวเจ้าหมูแดงเนี่ยมาอยู่ด้วยแล้วนะฮะ
พอเห็นคอมเมนต์แล้วไม่สบายใจอ่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบ้านของเจ้าของ
อืม
Facebook ก็คือคุณกลยุทธ์หน่อยหรือว่าคุณดุ๊กนะคะ ก็มีแฟนคลับติดตาม Facebook เนี่ยส่งเรื่องราวของหมูแดงมา แกบอกพอแกอ่านปุ๊บ
อืม
แกเห็นปุ๊บ แกก็สงสาร แล้วจริงๆ แกก็เคยให้เงินกับเจ้าของหมูแดงด้วย ซึ่งเป็นชายเร่ร่อน เคยเอาเงินให้ไว้ซื้ออาหาร ก็ทำให้รู้สึกถูกชะตา
ที่แล้วครับผมว่ามีอาชีพขายลูกชิ้นทอดเราก็จะไปเดินทางไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาดย่าโม
ก็ตั้งใจว่าเห็นมันอยู่ตัวเดียวแบบนี้กะจะไปรับมารับเลี้ยงเพราะว่าตัวเองเป็นคนรักสุนัข
ทุกวันอาทิตย์
ยืนยันว่าการประกาศจะรับไปเลี้ยงเนี่ยหมูแดง
เมื่อไปถึงตลาดนั้นเราก็จะเห็น
อืม
เนี่ยผมไม่ได้หิวแสงนะ
น้องหมากับ คุณตาหนึ่ง
ครับ
แต่พอเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวก็รู้สึกไม่สบายใจ
นอนอยู่คู่กัน เขา
ก็เลยทักไปหาคนที่คอมเมนต์
เราเมื่อเราเห็นภาพแบบนั้นเราเป็นคนรักหมาอยู่แล้วเลี้ยงหมาอยู่แล้วเราก็เห็นว่าโอ้โห
ซึ่งอีกฝ่ายบอกว่า คนที่คอมเมนต์มาจะเป็นคนหาบ้านให้เองค่ะ
เป็นภาพที่เรา เราดีใจเขาบอกว่า เขาจะหาบ้านด้วยตัวเขาเองคัดบ้านเขาเองเราก็คิดว่าเราอาจจะไม่มีบุญสัมพันธ์กับน้องก็ได้นะครับแล้วเราไม่อยากให้เกิดปัญหากับกับทางชุมชนหรือกับใครๆทั้งสิ้นที่ดูแลอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็เลยตัดสินใจยกเลิกการรับน้องมาดูแลนะครับ คือเราเป็นคนที่รักหมาด้วยหัวใจของเราอยู่แล้วครับ เราเห็นภาพที่น้องไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะมัน มันสะเทือนใจอยู่แล้วถ้าทุกอย่างมันลงตัวแล้วทุกอย่างมันเป็นไปได้ ทางเราอ่ะเปิดรับเปิดรับน้องเกินร้อยเกิน
ครับเออโดยส่วนตัวแล้วก็ยังอยากเอาน้องหมูแดงมาเลี้ยงอยู่ใช่ไหมฮะ
อยากครับแต่ไม่อยากมีปัญหา
ทีนี้เนี่ยนายกลยุทธ์เองเนี่ยก็เลยพาทีมข่าวเนี่ยไปเดินดูรอบๆบ้านนะฮะซึ่งตัวของคุณกลยุทธ์เองเนี่ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้เนี่ยประมาณกว่า ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะฮะก็บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยจากการรับสุนัขจรเนี่ยแหละมาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านสักประมาณ ห้า ปี แล้วก็หาบ้านให้กับสุนัขจรไปแล้วเนี่ยประมาณ เจ็ด ตัว เจ้าของใหม่เนี่ยก็จะมีการมารับด้วยตัวเองนะฮะสุนัขทุกตัวที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาบอกนะฮะว่าเขาเลี้ยงเริ่มต้นมาจากความรักและก็ไม่เคยนำสุนัขเหล่านี้เนี่ยไปหาผลประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ในเมื่อไม่สบายใจเขาก็จะไม่รับเจ้าหมูแดงมาเลี้ยงนั่นเองนะฮะ
อ่าส่วนคนที่ประสานจะหาบ้านก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันจะดีกว่าที่คุณกลยุทธ์เขาดูแลหรือเปล่า
อืม ครับ
จริงๆหมาควรจะมีบ้านค่ะนะอ่าเขาจะได้มีที่พักพิงที่ปลอดภัยเวลาเจ็บป่วยก็จะได้มีคนรักษา
มีบ้าน มี ครับ
ณเวลานี้สมมติว่าถ้ามันป่วยมาไอตอนที่มันไม่ป่วยก็ดูแลโยนข้าวโยนน้ำให้มันกินแต่ถ้าเกิดมันป่วยอ่ะใครจะพามันไปรักษาลองคิดให้ดีนะคะ
แต่ตอนป่วยล่ะ อืม
เอาเอาความสุขของหมาเป็นที่ตั้งดีกว่าอย่าไปมองเรื่องหิวแสงเลยถ้าใครหิวแสงแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะปล่อยเขาทำไปเถอะ
ครับ ใช่
ดีกว่าไม่มีคนหิวแสงแล้วไม่มีคนทำประโยชน์เลย
อย่างน้อยก็มีคนดูแลน้องนะฮะ
ใช่ค่ะ